สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูหัวเรื่องใหม่นะครับต่อจากเกี่ยวกับการแกว่งกวัดการกวัดแกว่งนะครับเราก็มาเรียนเรื่องคลื่นทำไมถึงต้องมาเรียนเรื่องคลื่นต่อจากการแกว่งกวัดหรือการกวัดแกว่ง <laughs> ก็เพราะว่าคลื่นมันเกิดจากการสั่นเกิดจากการแกว่งกวัดเกิดจากการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาแล้วไปรบกวนตัวกลางใช่ไหมแต่ความจริงแล้วคลื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่ามีตัวกลางและไม่มีตัวกลางนะครับเดี๋ยวอาจารย์สรุป concept ให้นิดนึง ก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดนะครับถ้าพูดถึงคลื่นหรือ wave เนี่ยนะครับอาจจะแบ่งได้เป็น2แบบนะ แบบแรกก็คือแบบที่ต้องอาศัยตัวกลางแบบนี้เขาเรียกว่าคลื่นกล ไม่ใช่กล <laughs> คลื่นกลกลนะนะครับ mechanic wave มา mechanical waves คลื่นกลเนี่ยคือคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทางเพราะคลื่นเนี่ยคือรูปแบบหนึ่งในการส่งผ่านพลังงานออกไป นะครับโดยที่การส่งผ่านพลังงานแบบลักษณะแบบคลื่นกลเนี่ยก็คือให้ตัวกลางเนี่ยมันส่งไป นะครับถ่ายทอดพลังงานไป นะครับได้แก่อะไรบ้างคลื่นกลก็คลื่นที่อาศัยตัวกลางทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ อาจจะแบ่งได้เป็น2แบบด้วยนะแบบแรกเนี่ยก็คือคลื่นที่ตัวกลางเวลาส่งผ่านตัวกลางเนี่ยแต่ทิศทางการเดินทางของตัวกลางเนี่ย ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเดี๋ยวเรียนไปก็จะเข้าใจไปเองนะครับยกตัวอย่างเช่นคลื่นถ้าคลื่นเดินทางไปอย่างเงี้ยนะเดินทางไปแบบนี้ด้วยความเร็ว v เนี่ยตัวกลางที่เดินทางอนุภาคของตัวกลางเนี่ยจะสั่นขึ้นลงแบบนี้ สวนทางกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่นไม่ให้สวนทางตั้งฉากกันแบบนี้เขาเรียกว่าคลื่น ตามขวาง ภาษาอังกฤษเรียกว่า transverse เขียนต่อกันนะเนี่ย transverse wave นะครับ คลื่น ตามขวางคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่แต่ว่าทิศทางของการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย ตั้งฉาก ทิศทางของอนุภาคของตัวกลางตั้งฉากกับทิศทางเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ อีกคลื่นอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าคลื่นตามยาว คลื่นตามยาวก็เรียกว่า longitudinal wave ก็คือคลื่นตามยาว ก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของ อนุภาคเนี่ยจะมีทิศทาง ไปในทิศทางเดียวกันเลยยกตัวอย่างอะไรคลื่นสปริงไง ขยายใช่ไหมขยายหดขยายใช่ไหม นั่นแหละเอาพอเข้าใจนะครับ สปริงเห็นไหมสปริงก็ยืดหดยืดหดในทิศทางเนี้ยทิศทางเดียวกับ v เลย ทิศทางของตัวกลางเนี่ยแบบนี้แหละมีคลื่นลักษณะแบบนี้ก็คือคลื่นเสียงอีกอันหนึ่งโมเลกุลของอากาศจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาในทิศทางแบบนี้เลย นะครับ อีกแบบหนึ่งเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางนะครับไม่ต้องอาศัยตัวกลางเขาเรียกว่า EM wave EM wave ทายซิย่อมาจากอะไร Electromagnetic waves ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีหลายประเภทมากมายหลายอย่างเทอมหน้าจะเรียนละเอียดนะครับ พวกคลื่นวิทยุอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดรวมทั้งแสงนี่ก็เป็นคลื่นรูปแบบหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยปล่อยแสงแล้วมายังโลกเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ8นาทีกว่าไม่ต้องอาศัยตัวกลางครับผ่านสุญญากาศมาเลย นะครับอันนี้คือคลื่น ที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทางโดยสรุปแล้วเนี่ยคลื่นเกิดจากอะไรครับ คลื่นเกิดจากการ oscillate ก็คือการสั่นใช่ไหม oscillation ของอันนี้แล้วคราวนี้ก็อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการส่งผ่านพลังงานจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งอาจจะส่งผ่านตัวกลางเรียกว่าคลื่นกลหรืออาจจะส่งการไม่ต้องใช้ตัวกลางเรียกว่า EM wave ในคลื่นกลนี้ก็แบ่งออกเป็น2แบบ ทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวกลางเนี่ยตั้งฉากกับทิศทางเคลื่อนที่ของคลื่นเรียกว่า transverse wave ทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวกลางมีทิศขนานกันกับทิศทางเคลื่อนที่ของคลื่นเขาเรียกว่า longitudinal wave หรือคลื่นตามยาว นะครับโอเคนะครับ นอกจากนี้แล้วนะคลื่นเนี่ยยังมีคุณสมบัติสำคัญสำคัญอยู่4ประการเขาเรียกว่าคุณสมบัติของคลื่น คุณสมบัติของคลื่น4ประการproperty of wave นะครับ มีอะไรบ้างครับอันแรกเขาเรียกว่ามันมีคุณสมบัติของการสะท้อน reflection คุณสมบัติการสะท้อนบอกว่ายังไงบอกว่ามุมตกเท่ากับมุมสะท้อนเดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับมุมตกเท่ากับมุมสะท้อนแล้วก็อันสองอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเนี่ยเซตา1เซตา2เนี่ยเท่ากันเนี่ยต้องอยู่ในระนาบเดียวกันด้วยนะครับ อันที่สอง การหักเห เมื่อไหร่ที่คลื่น อันนี้เขาเรียกว่า reflection เมื่อไหร่ที่คลื่นเดินทางไปเจอรอยต่อของตัวกลางเนี่ยมันจะหักเหนะครับตัวนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับกฎของ Snell's law กฎของ Snell นะครับใครจำได้ไหม sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เท่ากับ n 2ส่วน n 1เท่ากับ v 1ส่วน v 2อะไรพวกนี้นะครับ หรือเท่ากับ lambda 1ส่วน lambda 2นะครับ นะครับ ต่อมาเราจะเรียนเรื่องการเลี้ยวเบนคลื่นเลี้ยวเบนไปเจอช่องแคบๆช่องแคบช่องเล็กๆช่องเล็กช่องใหญ่ก็แล้วแต่พอมันวิ่งผ่านมันจะเลี้ยวได้ เลี้ยวเบนนะครับอันนี้เขาเรียกว่า deflection เลี้ยวเบนของคลื่นนะครับอันนี้เราต้องเรียนเกี่ยวกับ นักฟิสิกส์ท่านหนึ่งที่ท่านสามารถอธิบายเรื่องนี้เขาเรียกว่าฮอยเกน principle อ่ะทำไมอาจารย์ลากเขียนเร็วเกินไปมั้งเนี่ย principle หลักการของฮอยเกน principle นะครับ อีกต่อมาคุณสมบัติสุดท้ายข้อสุดท้ายก็คือการแทรกสอดเขาเรียกว่า interference คลื่นสองขบวนขึ้นไปที่มีความถี่เท่ากันก็จะมาเจอกันปุ๊บมันจะแทรกสอดกันนะครับการแทรกสอด เนี่ย ตัวนี้เราก็ต้องเรียนเกี่ยวกับกฎ การแทรกสอดนะเกี่ยวกับปรากฏการณ์การแทรกสอดแล้วก็ดูเงื่อนไขของการเกิด จุดบับจุดปฏิบับนะครับมีจุดบับเป็นยังไงจุดปฏิบับเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนเรื่องนั้น โดยสรุปแล้วพอเรียนเรื่องคลื่นปั๊บเราก็จะเรียนประมาณนี้ครับโดยที่เวลาเราจะขยับไปเรียนตัวอย่างนะสำหรับในเทอมนี้เราก็จะเรียนตัวอย่างคลื่นเสียง นะ คลื่นเสียงไอตัวคลื่นเสียงนี่เป็นคลื่นตามยาวเนี่ยเราจะเรียนตัวอย่างตัวเนี้ย คลื่นเสียง ส่วนเทอมหน้าก็จะเรียนเกี่ยวกับคลื่นแสงอันนี้เรื่องเสียงนะครับ ซึ่งเสียงนี่ก็จะเรียนหลายอย่างเรียนเรื่อง ความเข้มเสียงการได้ยินของเสียงระดับความเข้มเสียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็คลื่นเสียงเนี่ยที่เด่นก็คือคลื่นนิ่งเราจะเรียนเรื่องคลื่นนิ่งด้วยนะครับความจริงคลื่นตามขวางเนี่ยคลื่นในเส้นเชือก เราก็เรียนเกี่ยวกับคลื่นนิ่งด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือภาพรวม ของความรู้เรื่องคลื่นที่เราจะเรียนนะครับ โอเคสงสัยคลิปมันจะยาวเกินไปมั้งเนี่ยรอต่อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับคลื่นนะครับสวัสดีครับ